หนูชื่อ Mabel ค่ะ น้องเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านจวดจ้าดฟาดหยาอเมริกานะคะ แล้วน้องมาแรกๆนี้น้องดูหงิมหงิมติมติมเรียบร้อยน่าสงสารมากเลย ดูสิต้องจากพ่อจากแม่มาอยู่กับคนแปลกหน้ามนุษย์พวกนี้คือใครนี่ทำไมน่ากลัวจังเลยพวกเธอจะทำอะไรกับฉันหรือเปล่า น้องมาวันแรกนะคะ ทั้งอ้วกทั้งอึในรถค่ะ บอกเลยว่าน้องก็คงจะกลัวและก็ตื่นเต้นแหละค่ะ หลังจากผ่านไปมื้อเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เบิ่งสภาพแล่นกัดผู้นั้นผู้นี้โอ้ยหนอสงสารกาดิดมากเลยนะตอนนี้ก็คือต้องมารองรับอารมณ์น้องเบโบนะคะแปลกประหลาดแห้งค่ะ ก็คือว่าหมาใหญ่นี่ย่านหมาหน่อยสุดๆไปเลยค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆมันเป็นลูกหมาหรือว่ามันเป็นลูกลิงหรือว่ามันเป็นกระต่ายหรือว่าเป็นจิงโจ้จักกระโดดจักหยังโอ้ยเนาะพี่วุ้นเส้นก็บ่ได้สนใจปานใดดอกแต่น้องก็อยากจะเล่นนำค่ะ แล้วที่นี่กราดิดนี่โอ้ยโดนกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะมากๆ <laughs> จะสิโตนนางโอ้ยเนาะที่หนูมาแรกๆหนูเป็นหมาที่น่าสงสารแฮงบ่ปากบ่เว้าเด้อค่ะผ่านไปมื้อเดียวนี่แหละค่ะ กลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ สภาพเบิ่งติล่ะโอ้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 อาดิดก็จนลงเขาไปค่ะบ่กล้าขึ้นมาเทิงถนนเลยเพราะว่าน้องแล่นนำแล่นแล่นนำเต็มที่เลยค่ะ แล้ว Mabel นี่แล่นเร็วแฮงค่ะ ว่ามันจรวดผุ่นๆที่จะไปรับน้องหมาค่ะมื้อนี้ก็มาเอากรงอยู่ห้องเก็บของนะคะกรงน้องหมาเรามีอยู่แล้วนะคะสองกรงคือเตรียมพร้อมค่ะ ที่จะมีหมาอีกตัวอยู่แล้วค่ะต้องไปซื้อให้เสียเงินค่ะ เพราะว่าเฮาเก็บไว้ทุกอย่างค่ะ นี่ก็คือกรงน้องหมาเลยค่ะ มีลูกหมาก็ต้องมีของเล่นให้ลูกหมานำค่ะ โอ้ยมีแต่แนวเสียเงิน <laughs> จากนั้นก็จะพามาซื้อของอยู่ร้านขายของสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าจะมาซื้อปลอกคอสำหรับน้องหมาค่ะก็จะมีหลากหลายรูปแบบ แต่ปลอกคอที่เฮาเลือกจะเป็นสำหรับบ่ให้น้องดึงเชือกหลายค่ะ อันนี้ยี่สิบเหรียญหกร้อยเอาปลอกคอมาใส่ให้ Mabel ด้วยค่ะ เพราะว่ามันก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่เสือกจูงค่ะ แล้วก็พา Mabel นี่ค่ะ มาเซอร์ไพรส์คนในครอบครัวของสามีค่ะ เพราะว่าครอบครัวสามีเขาบ่อยากให้เลี้ยงหมาอีกค่ะ แต่ว่าก็ดึงดันที่จะมีหมาอีกโตค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่น้องหมาได้พ้อกันนะคะก็มาทำความรู้จักกันค่ะก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี เพราะว่าหมาใหญ่กลัวหมาเล็กนะคะก็งงว่าเออนี่ฉันไปมีลูกตั้งแต่ตอนใด <laughs> แล้วก็สำคัญมากๆค่ะสำหรับการเลี้ยงลูกสุนัขอยู่ในอเมริกาก็คือต้องพามาพบสัตวแพทย์ค่ะ เสียเงินนะคะบ่แม่นฟรีเด้อค่ะก็มาฉีดวัคซีนค่ะ ตามคำแนะนำของสัตวแพทย์ Mabel ก็เป็นหมาที่โชคดีอีกหมาตัวหนึ่งที่เขามาอยู่ในครอบครัวของเฮาเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาฮักหมาแล้วก็ดูแลน้องหมาดีแฮงมากๆบ่ต้องห่วงเด้อค่ะถ้าหมาตัวใดมาอยู่ในครอบครัวของธัญญานี่ค่ะ เราจะดูแลดีแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นอย่างเต็มที่เลยค่ะ ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ เพราะว่าธัญญาก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงน้องหมานำค่ะ สวัสดีค่ะ